ไปไปไอ้ไอ้ ไอ้ ไป
พ่อผมอยู่ที่ไหน
ไม่รู้จะจะไปรู้ได้ไงว่าพ่อแกอยู่ที่ไหน
คุณจะไม่รู้ได้ยังไงฮะก็พ่อผมมาที่บ้านนี้แล้วคุณไล่ยิงพ่อผมอะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าพ่อผมอยู่ที่ไหน
ปล่อยปล่อยฉันก่อนสิแล้วฉันจะบอก
บอกมาก่อน
ปล่อยปล่อยก่อนเถอะเอาฉันเจ็บ
พูด
ฉันฉันขังพ่อแกไว้ที่ห้องเก็บของหลังบ้าน
พาผมไป
ห้องมันล็อก ต้องเอากุญแจ
ก็ไปเอาสิ
กุญแจอยู่ในห้องทำงานกุญแจอยู่ในห้องทำงาน โอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ย
ไป
โอ๊ยโอ๊ย กุญแจ กุญแจอยู่ในลิ้นชัก
ไปเอาสิ
โอ๊ย เบาๆก็ได้ฉันไม่หนีไปไหนหรอกนะ
ไหน
อยู่ในลิ้นชักนี้
นี่ คุณนี่มันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะ กุญแจอยู่ไหน
อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในลิ้นชัก
เอามาสิ
อยู่นั่น
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่คุณ
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
นี่ คุณ จะหนีไปไหน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
นี่
ปล่อยฉันดิ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงคุณผู้หญิงหรือเปล่าพี่ ผมว่าใช่ว่ะ เสียงมันมาจากหลังบ้านอ่ะเปิดประตูเร็ว
ไป
แกอยากจะรู้ใช่ไหมว่าพ่อแกมาที่นี่หรือเปล่า ฉันจะบอกแกให้ พ่อแกมาที่นี่ แล้วฉันก็ยิงพ่อแกด้วยปืนกระบอกนี้ เหมือนที่ฉัน กำลังจะยิงแกเดี๋ยวนี้
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงเฮ้ยคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นครับ
มันมัน มันจะฆ่าฉันอ่ะไอ้นี่มันจะฆ่าฉันจัดการมาเลย
อืมแก นิ่งเลย ไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจครับเฮ้ยโทรแจ้งตำรวจเร็ว
ไปโทรเลยไปโทรเลย
ครับ
แม่จ๋า แม่ไปนอนก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวฟ้ารอน้องเอง
แม่ไม่ง่วงนะลูก รอด้วยกันนี่แหละ
คุณพัดจ้ะ ค่ะคุณพัด ลมอยู่ที่นั่นหรือเปล่าคะ
ใส่ลงมาที่บ้านคุณเอกรินทร์จริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจอยู่
ฟ้า
ว่าไงนะคะ
รปภที่บ้านบอกว่า เขาถูกตั้งข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกายแม่ผม
ฟ้า คุณพัดว่ายังไงอะ ลมอยู่ที่ไหนอะลูก
ตอนนี้ผมกำลังไปที่สถานีตำรวจนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่น
ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฉันรีบไปค่ะ ทำใจดีๆก่อนนะจ๊ะแม่ ลมโดนตำรวจจับ ข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณภาวินี
คือพอดิฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ดิฉันก็เดินลงมารับโทรศัพท์อะค่ะแล้วหลังจากนั้น นายสายลมก็เข้ามาทำร้ายดิฉัน
คุณรู้จักชื่อผู้ต้องหา แสดงว่าคุณรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะนายสายลมเนี่ยเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่รีสอร์ทของสามีดิฉัน คุณเอกเขาเมตตานายสายลมมากนะคะ ไม่คิดเลยค่ะว่า ว่ามันจะเหมือนเป็นการเปิดช่องให้โจร
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่โจร พ่อผมหายตัวไปมีคนบอกว่าพ่อผมไปที่บ้านหลังนั้นน่ะ
แล้วพ่อคุณไปทำอะไรที่บ้านหลังนั้นล่ะ
น้ำเงินพ่อของเขาบุกรุกเข้ามาบ้านดิฉัน เขาบุกมาเพื่อที่จะจับตัวคุณเอกไปเรียกค่าไถ่ค่ะ
ตอนนั้นคุณให้การว่าคุณไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่พอนายสายลมเขาให้การว่าพ่อของเขามาที่บ้านของดิฉันดิฉันก็เลยมั่นใจว่า โจรที่ดิฉันยิงไปวันนั้นเป็นพ่อของเขา
เขาฆ่าพ่อผมอ่ะ เขาเป็นคนพูดเองว่าเขาจะฆ่าผมตามพ่อผมไปอ่ะ ไปจับสิ ไปจับสิ
ใจเย็นน้องเฮ้ยใจเย็น
ปล่อยผม
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
ไม่มีปล่อยผมนะเขาคือฆาตกรเขาเป็นคนฆ่าพ่อผมอ่ะ
ไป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 
ปล่อยผม
ในใจมันเหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้งทั้งที่สองเราเพิ่งจะพบกันแต่กลับเปิดใจให้เธอง่ายได้ราวกับว่าฉันรอเธอมาแสนนานอีกครึ่งชีวิตที่มันขาดหายฉันเฝ้าค้นหาอีกครึ่งของหัวใจ อยู่ในมือเธอใช่ไหม ในใจมันเหมือนว่าเรา